สวัสดีค่ะ ภัคจิราการ์เด้นค่ะ วันนี้น้อยหน่าก็จะพาเพื่อนๆมาเปลี่ยนกระถางบอนกาบ กอนี้กันค่ะ เนื่องด้วยเขาแตกหน่อออกมาหลายต้นเลยค่ะ วันนี้น้อยหน่าก็เลยจะมาทำการเปลี่ยนกระถางน้องเขานะคะ ส่วนประกอบก็มีมูลไส้เดือนนะคะ 1 ส่วนค่ะ แล้วก็ใบก้ามปูหมักอีก 1 ส่วนนะคะ แถมอีกนิดนึงค่ะ แล้วก็กาบมะพร้าวนะคะ สับ กาบมะพร้าวนี้น้อยหน่าก็ไปแช่น้ำไว้แล้วนะคะ 1 คืนค่ะ ก็ใส่ไปค่ะ อีก 1 ส่วน นะคะ แล้วก็มีปุ๋ยคอกนะคะ อีกครึ่งหนึ่งค่ะนะคะ ครึ่งส่วนใส่ไปน้อยนึงค่ะนะคะ ไม่ใส่เยอะนะคะ ปุ๋ยคอกนี้น้อยหน่าก็ทำการแช่น้ำไว้แล้ว 2 คืนนะคะ แล้วน้อยหน่าก็จะนำมาคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ถ้าความชื้นมันไม่ได้นะคะ เดี๋ยวน้อยหน่าก็จะใส่น้ำนะคะ พรมน้ำให้เกิดความชื้นนะคะ ระหว่างนี้ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะคะ เพื่อนๆ คลุกเคล้าไปเรื่อยๆค่ะ การแยกบอนสีครั้งนี้นะคะ น้อยหน่าก็จะนะคะ ถอดกระถางแล้วก็ทำการล้างรากของเขาด้วยนะคะ เพื่อนๆส่วนใครนะคะที่มีใบมะขามค่ะนะคะ ก็สามารถใส่ผสมรวมกันได้นะคะ รวมไปได้เลยนะคะ ถ้าใครมีใบมะขามหมักนะคะ เพื่อนๆสามารถใส่ได้เลย ใบมะขามหมักเนี่ยค่ะ ก็จะช่วยให้บอนสีเรายิ่งนะคะ มีความสวยงามนะคะ ใบเขาก็จะกัดสีได้สวยงามยิ่งขึ้นนะคะ สีเขาจะสดและเข้มนะคะ เพื่อนๆดินที่น้อยหน่าคลุกเคล้าแล้วนะคะ มันแห้งเกินไปค่ะเพื่อนๆ น้อยหน่าก็ใช้น้ำนี่ละพรมนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ มีความชื้นนะคะบ้างเนาะ ให้มีความชื้นบ้างนะคะ ก็คลุกเคล้าอีกรอบนึงค่ะเพื่อนๆ บอนกาบนี้นะคะ ตัวใบเขาเนาะก็จะเป็นสีขาวอมชมพูนะคะ มีสีชมพูด้วยนะคะ ส่วนตรงนะคะ กระดูกของเขานะคะ จะเป็นสีเขียวขี้ม้านะเพื่อนๆนะคะ จะเป็นเขียวขี้ม้านะคะ สีหวานมากเลยนะคะ ทีนี้น้อยหน่าก็จะเคาะเขานะคะ เคาะ เพื่อเอาน้องเขาออกจากกระถางค่ะนะคะ ค่อยๆถอดเขานะคะ แล้วเดี๋ยวจะทำการล้างรากนะคะเพื่อนๆ นะคะ นี่ค่ะ รากเขาเต็มกระถางแบบนี้แล้วนะคะเราก็เอาดินเก่า อย่างที่น้อยนาบอกค่ะ เดี๋ยวนี้จะล้างนะคะ ก็แกะดินเขาออกก่อนนะคะ เป็นบางส่วนค่ะเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการล้างรากให้น้องเขานะคะ นี่ค่ะนะคะ บางคนก็อาจจะไม่ล้างรากก็ได้นะคะ แต่ว่าการล้างรากเนี่ยค่ะ น้อยหน่าก็จะล้างดูว่า บอนรากของบอนสีเนี่ยค่ะ มีการเน่าไหม ถ้าอันไหนเน่าเราก็ทำการเอาออกนะคะ แล้วการที่เราแยกหน่อหรือ ทำการแยกแบบนี้ค่ะ มันจะง่ายนะคะ มันจะง่าย ทำให้การเสียหายของหน่อเนี่ย มันจะนะคะ น้อยที่สุด มันจะเกิดการเสียหายน้อยที่สุดนะคะ ทุกคนดูสิคะ หัวใหญ่มากเลยค่ะ แล้วก็มีหน่อเล็กๆกำลังจะขึ้นมาอีกเพียบเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเราไม่เอาดินออกเนาะ เราก็จะแบ่งแบบนี้ค่ะ ได้ยากนะคะ เพราะว่าเราไม่เห็นเนาะ ว่าข้อต่อเขาอยู่ตรงไหนนะคะ ข้อต่อระหว่างหัวกับหน่อมันอยู่ตรงไหนเนาะ แต่ถ้าเราล้างรากแบบนี้ ดูสิคะ หัวใหญ่มากเลยค่ะ เพื่อนๆ หน่อก็ขึ้นเต็มเลยค่ะ แต่ว่าน้อยหน่าจะไม่ผ่านะคะ เดี๋ยวน้อยหน่าจะปลูกเขาทั้งแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวน้อยหน่าก็นะคะ จะแช่ นะคะ แช่ต้นเขานะคะ ไว้แบบนี้เนาะ แล้วก็จะเดี๋ยวน้อยหน่าก็จะมาใส่น้ำยาเร่งรากลงไปด้วยนะคะ แล้วก็แช่ไว้ประมาณสัก2ชั่วโมงนะคะ พอครบ2ชั่วโมงแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาทำการ นำน้องเข้าลงกระถางนะคะ เพื่อนๆ แช่น้องบอนสีนะคะ ครบ2ชั่วโมงแล้วนะคะ ด้วยน้ำยาเร่งรากค่ะ เราก็จะมาทำการปลูกกันเลยนะคะ เพื่อนๆ น้อยหน่าก็จะลองก้นกระถางนะคะ ด้วยกาบมะพร้าวสับนะคะ เพื่อนๆ ถ้าใครไม่มีกาบมะพร้าวสับนะคะ หรือจะใช้ถ่านก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้ใยมะพร้าวก็ได้เช่นกันค่ะนะคะ พอใส่กาบมะพร้าวรองก้นไปแบบนี้นะคะ เพื่อไม่ให้ดินเขาร่วงหล่นไปนะคะ จากกระถางเนาะนะคะ ก็พอใส่กาบมะพร้าวเสร็จก็ใส่ดินที่เราผสมไว้เมื่อสักครู่นี้ค่ะ แล้วก็จับน้องเขาลงไปในกระถางแบบนี้เลยนะคะ แต่งนิดหน่อยค่ะ แล้วก็เอาดินเนี่ยแหละค่ะกบนะคะ กบรากน้องเขานะ แล้วก็กดเบาๆมือนะคะ กดได้นะคะ แต่อย่าแรงมากนะคะ เบามือกับน้องเขาหน่อยเนาะนะคะ กดแบบนี้นะคะ ให้น้องเขาอยู่ตัวนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ อีกหนึ่งต้นนะคะ เพื่อนๆ เนี่ยค่ะ นะ ใบเขาสวยมากเลยค่ะ เพื่อนๆนะคะ กระดูกนะคะ เส้นเนาะ เป็นสีเขียวขี้ม้าค่ะนะคะ ใบก็จะมีสีขาวแล้วก็ชมพู แล้วก็จะมีนะคะ ขอบใบจะตัดด้วยสีเขียวนะคะ เพื่อนๆเนาะ แสงสว่างไปนิดนึงก็จะมองว่าจืดไปหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ทำการกดนะคะ ตั้งพักไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาทำต้นต่อไปกันค่ะ นะคะ ก็เหมือนเดิมใส่กาบมะพร้าวเนี่ยค่ะนะคะ ลงไป เนาะ นะคะ อย่างที่บอกค่ะกาบมะพร้าวเนาะ น้อยหน่าก็เอาไปแช่น้ำไว้นะคะ ให้เขาเกิดความชื้น แล้วก็เดี๋ยวพอน้อยหน่าทำเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ น้อยหน่าก็จะเอาน้องเขาอะค่ะ เข้าตู้อบบอนนะคะ จะใส่ไว้ในตู้ก่อนนะคะ ให้น้องเขาปรับสภาพนะคะ ให้น้องเขาปรับสภาพได้ดีแข็งแรงดีนะคะ สัก 15 วันนะคะ แล้วเราค่อยเอาออกมานอกตู้นะคะ ทำไมน้อยหน่าถึงเอาไป ไว้ในตู้นะคะ หลังจากที่ขยายพันธุ์แล้วนะคะ ก็เพื่อไม่ให้น้องเขาทิ้งตัวทิ้งใบนะคะ ก็เลยนะคะ จะนำน้องที่แยกกอ น้องบอนสีที่แยกกอแบบนี้นะคะ พอแยกเสร็จแล้วก็จะเอาไปเข้าตู้นะคะ อบน้องเขาไว้สักประมาณ 15 วันนะคะ น้อยหน่าก็จะนำออกมานะคะ หรือดูแล้วว่า หรือจะก่อน 15 วันก็ได้ ดูแล้วว่าน้องเขาแข็งแรงดีนะคะ น้อยหน่าก็จะนำออกนอกตู้นะคะ มาตั้งกลางแจ้ง มาออกนอกตู้นะคะ แล้วก็มาตั้งในที่ร่มนะ <laughs> มาตั้งในที่ร่มนะคะ มาวางเรียงไว้ในที่ร่มอะค่ะ ไม่ให้เจอแสงแดดแบบแรงนะคะ ก็เอามาตั้งเรียงไว้ใต้ร่มเนาะ ของน้อยหน่าก็จะทำสแลมนะคะ ทำสแลม กันแดดให้น้องเขาหน่อยนะคะ แต่ก็ไม่ได้เลี้ยงในตู้นะคะเพื่อนๆ ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ ทำจนกว่าจะเสร็จเนี่ยแหละค่ะนะคะ แล้วก็ ใครที่มีสตาร์เกิลจีนะ ก็สามารถโรยนะคะ โรยลงไปผสมระหว่าง โรยลงไประหว่างที่เราผสมดินด้วยก็ได้นะคะ มันก็จะช่วยกำจัดแมลงที่อยู่ตามดินนะคะ พวกไร พวกอะไรแบบนี้ค่ะนะคะ ศัตรูของบอนนะคะ พวกไข่หนอน ไข่ไส้เดือนอะไรอย่างเงี้ย ที่จะแบบฟักตัวออกมากินกัดรากน้องบอนของเราได้ ก็สามารถผสมสตาร์เกิลจีนะคะ ได้เช่นกันเนาะ ไม่เป็นอันตรายต่อบอนนะคะ แต่ว่าวันนี้น้อยหน่าใช้ น้ำส้มควันไม้นะคะ เดี๋ยววันไหนน้อยหน่าจะทำแบบ ผสมสตาร์เกิลจีให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะนะคะ ได้3ใบ โอ้ยไม่ใช่ค่ะ ได้3ต้นสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พอน้อยหน่าได้3ต้นแบบนี้เนาะ น้อยหน่าก็จะไปแช่ในน้ำก่อนนะคะ น้อยหน่าก็จะเอาไปแช่ลงในน้ำนะคะ เพื่อนๆ น้ำที่น้อยหน่าแช่ก็จะผสมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงด้วยนะคะ เพื่อให้นะคะ ดินผสมเนี่ยมีความ ชื้นแบบทั่วถึงเลยนะคะ พอแช่สัก แป๊บเดียวค่ะนะคะ แล้วก็เอาขึ้นเลยนะคะ แช่ประมาณ 3-4 วินาทีแค่นั้นนะคะ แช่ไม่นานนะคะ เพื่อนๆนะ แล้วก็เอามาตั้งให้สะเด็ดน้ำสักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็จะเก็บเข้าตู้นะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆลองนำดินสูตรนี้ไปใช้กันดูนะคะ รับรองว่าต้นบอนที่เพื่อนๆขยายงามแน่นอนเลยค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ